สวัสดีคือเก่าครับมื้อนี้ ตำแตง นี่มาอยู่แตงโมโมมาเบิ่งโมโม อ้าวนี่ตำแตงแน่ๆเอาละเดี๋ยวใส่โคกแล้วบัดทีเนี้ย ตำแตงลงไป ใส่โคกเอามาเบิ่งโมโมกล้องนะมาโมโมมาโมโม อ่า นี่บักแตงเอาใส่โคกแล้ว บักนาว เอาก่อนอีตามนั้นมาเบิ้งนึ่งปลาก่อน นึ่ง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 ปลานิลนึ่งปลานิล เออใส่ผักกาดข้าวไปน้ำ น้ำพริกกระตับที่เรียบร้อยอ้าวมาเบิ้ง บักหนาวนี่โดยหนึ่งเครื่องโดย ใส่ไปเลยเครื่องโดย เดี๋ยวเอาไหนมันออกก่อนเด้อ เอาไหนมันออกก่อน บีบลงไป อ่าบีบลงไปเอามาเบิ้งโมโมกัน คนใจเย็น นี่ เขาเรียกตำแตงใจเย็น มาเบิ้งโมโมเฮียมาข้างล่างนี่เอา เออ ตำบกแตงตำบกแตง เอาละ เรียบร้อยไม่ต้องชิมเร็ว ตักใส่จานก่อน เอา มาเบิ้งอยู่ที่ที่ใส่จานที่ละ ชวบชวบ อ้าว เรียบร้อยครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ ตำบกแตงมาเบิ้งโมโมตำบกแตง ปลานิลเอาเบิ้งน้ำพริก
กินข้าวบ่าย
มาหั่นมา กินข้าวเที่ยงนำกันเซฟ
กินข้าวบ่ายกินข้าวบ่าย
ไป โอเค ตำบักแตง นึ่งปลานิลสดๆน้ำพริกแดงๆ อันนี้ผัดผักขูเนกนี่ขูเนกจับเขาเดียวโอ้ยขับบอกไง
โอ้โห
โอ้ยขูเนกคือที่เซฟเนาะอืมเอา